สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาซ่อม power board EPSON แอล คิว สามหนึ่งศูนย์ นะครับ เปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อดูกันเลยนะครับ แล้วก็ให้ถอดฝาครอบตัวนี้ก็จะเจอ power board นะครับ นี่นะครับ หน้าตา power board ก็จะเป็นแบบนี้ ให้เราถอดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ power board ไม่มีอะไรเข้ามานะครับ น่าจะเกิดจากไฟกระชากนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูฟิวส์ดูไดโอดดู MOSFET กันเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ตั้งย่านไปที่ R คูณ ถ้าเป็นเข็มก็ R คูณสิบก็ได้ครับ ตอนนี้ผม R คูณสองร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดฟิวส์นะครับ ว่ามันขาดไหมนะครับ อันนี้ผมวัดในวงจรเลยนะครับ วัดวัดในแผ่นปริ้นเลยนะครับ นะครับ อันนี้แปลว่าขาดนะครับ ถ้ามันไม่ขาดไอตัวเลขเนี่ยครับ มันจะวิ่งไปที่ศูนย์นะครับ เพราะว่าความต้านทานถึงกันนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ขาดแล้วนะครับ โอเคครับผม ต่อไปเป็นไดโอดนะครับ ไดโอดก็คือเวลาเราวัดกับข้างนะครับ มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ก็ลองวัดกันเลยครับ ตัวนี้ไม่เสียนะครับไดโอด แต่จริงๆ ถ้าเราจะวัดไดโอดให้ถอด MOSFET ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมลองวัดดูเลยก็ได้นะครับ ประสบการณ์ ก็คือเราจะรู้ว่าถ้าขาดไม่ขาดยังไง ถ้าอยากชัวร์ก็ให้ถอดออกนะครับ อันนี้ก็ไม่ขาดนะครับ ถ้าขาดมันจะขึ้นทั้งสองข้างเลยนะครับ ยังไม่ขาดนะครับ อืม ตัวนี้ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ช็อตนะครับ ตัวนี้ นะครับ ถ้าช็อตมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้าช็อตมันจะเป็นแบบนี้เลย โอเคครับ แล้วเราวัด MOSFET ดูนะครับ มอสเฟตก็ไม่น่าเสียนะครับ นะครับ มันจะขึ้นครั้งเดียวแบบนี้นะครับ จุดอื่นจะไม่ขึ้นนะครับ มอสเฟตก็วัดสามขานี่ก็ ต้องขึ้นครั้งเดียวนะครับ ถ้าถอดออกจากวงจรมันจะขึ้นครั้งเดียวเลยนะครับ แต่ถ้ามันช็อต มันจะขึ้นหมดทั้งสามขาเลยนะครับ เราวัด โอเค อันนี้ก็ ไม่ช็อตนะครับ ดูแล้วมีฟิวส์กับไดโอดตัวนี้นะครับช็อต เดี๋ยวเรามาบัดกรีเปลี่ยนแล้วลองเปิด test ดูนะครับ ส่วน ไอ ซี ไอ ซี ไม่น่าจะเสียนะครับ ไอ ซี เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวที่มันช็อตออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ช็อตนะครับ ก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับ สองตัว เดี๋ยวเรา มาเปลี่ยน สองตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็เสียบไฟดูว่า ไฟจะติดไหมนะครับ นี่นะครับ อะไหล่ใหม่ผมนะครับ ดูเส้นด้วยนะครับ ไดโอดจะมี ไอหัวมันนะครับ ให้สังเกตดูหัวมันดีๆนะครับ ไดโอด มันจะมีเส้นบอกที่หัวของไดโอดนะครับ แล้วก็ให้ดูที่สัญญสัญลักษณ์ที่บอร์ดนะครับ ขีดมันอยู่ตรงไหนก็ให้หันหัวไดโอดไปทางนั้นนะครับ โอเคครับผม เสร็จแล้วก็ให้เราทำความสะอาด ด้วยทินเนอร์นะครับ แล้วเรามาเสียบไฟ test ดูก่อนนะครับ แล้วก็วัดไฟดูว่าไฟมันออกไหมนะครับ โอเคครับ เรามาเปิดดูนะครับ เปิดสวิตช์เลยนะครับ โอเคครับผม ก็คือไม่ระเบิดนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูนะครับ ตั้งย่านไปที่ ห้าร้อย เอ ซี นะครับ เดี๋ยวเราวัด วัดที่ไฟออกเลยนะครับ นี่ครับ มีไฟมาปกตินะครับ ร้อยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่ถ้าเราวัดไอ้ตรง C ตัวใหญ่มันก็จะ ไฟมันก็จะเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้ ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อย โวลต์ หกร้อย โวลต์นะครับ แต่มันแปลงออกมาแล้วครับ ด้านไฟออกก็ประมาณร้อย สิบ ร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ โอเคครับผม ก็ออกปกตินะครับ ก็ลองประกอบเลยนะครับ โอเคครับ ผมก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์ดูกันนะครับ โอเคครับผมก็ติดปกตินะครับ ก็ลองไปทำดูกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ